สวัสดีค่ะวัดนี้เป็นครั้งที่16ตรงกับวันที่25พุทจิกายนพุทธศักราช2.568ข้าพเจ้านางสาวพิมชนกพัทร,รศิริธนากิจ ขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ทาไมเป็นท,าาทาา่าบูชาธัมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแต่องค์พระคำปฏิเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเร็จลุนหลวงปูป่บุญเดชหลวงปู selected, er, ่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาทยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพ,พระพพพรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาให้จิตของข้พาพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาทยายมต์ต่อไป บทสวดจุมภุมเทวดาสมันตาจักรวาลเทสุอัตตาขัฉันตูเทวตาสัามังมมนีราชสุนันตุสขาโมกทังสักเค迦มีจรุเปคุริสีขารัะตเถจันทุุคเวิมานีท่เปรตเถจะักามีรูวนานาหาณีเกหาวัตถุมหีเคเตภูมมาจายันตูเทวาชลาถาลวิสเมยักขักันทพนาคาทีทันตาสันติเกยังมุนีร่าวาจนาอสาธโมีสุนันตุธรรมะสวนรคกาโรยัมพัดันตาธรรมะสวรรกาโรยัมพดันตา ธรรมสวนะกาโลยามพทันตาบทสวดน้ำมการสิทธิคาถาน้ำโมตัสสะภะคะกวาตโระโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้ำโมตัสสะภะคะกวาตโระโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้ำโมตัสสะภะคะกวาตโระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมสรนังอัญญผูโทเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสโธทิเมโหตุสัพพทานัตติเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสโธทิเมโหตุสัพพทานัตติเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสโธทิเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินง เรตวปาลมีสภาปัตโตสัมโพที่มุตตมังเอเดนะสัจจาวัชนะมาโหตูสภุปปัถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพาปานนังปุเรตวปารมีสภาปัตโตสัมโพที่มุตตะมังเอเดนะสัจจาวัชนะมาโหตุสพุปปัตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพาปานนังปุเรตะวปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเดนะสัจจาวเชนะมาโหตูสพุปปัตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสตังเอกังสมัยังพระกวาสักเกสุวิหารติกะปีละวัตถุสมิงมหามันีมหาตาพิขุสังเกนาสติมปัญจมัติหิพิขุเซหิสัพเพหวะอาหารเตหิทัศนิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุยณะสันนิบิตาโหติพระกบันตังทัศนายะพิขุสังกจฉะ อาจโคจะตุนนางสตารวาสกายิกานังเทวนังเอตาาหัวีอย่างโคพระกวาสักเยสุวิหัรติกาปิรัปปสุสุขมหามันีมหาตาพิขุสังเกนัสติงพระจอมวเตหิพิโคสิหิสภิเหววอาหารเตหิทัศน์สิโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยนัสนิวิตาโหติพระกบาลตังทัศนายธาพิขุสังกัจัายานุณะมยามปิเยนะพระกวาเตนุปสสังกเมยาวะอุปสังกมิตวาพระกวาโตสันติเกปัญจคาถาภาเสยามาติอาจโคตาเทวตาเสยยทาปปินามะพระกวาบริสมฉมิติตังวาภาษภาษาเรวะภาษาทิต บางสมมติใช่ว่าเอเมนวะสุธาวาเสสุเทเวสุอันตรายิตาภควัตตปุระตุปาตุระหังสุอันตุปตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควตโตสันติเก สันติเกอีมังคตังอภาสิมหาสมณโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตธรรมหาอิมังธรรมสมยังทักกิตายะวะอปราชิตสังขันติอัตถุอัปราชิเทวตาพระวโต,วตวสันติเกอีมังคถังอภาสิตรับพิกวโรสมทาทางสุจิตังอัตโนอุโชมกังสุสารทีวะเนตานิข้าหิตวาอินทะยานิทะันติปันตาติ อาตโวะปาราเทวตาพระกคว่ตัวสันติเกอีมาคตังกับภาษีเทวตคีรังเทวตมภบริคังอินทกีรังโอหันจะมีชาเตจะรันติสุธาวิมลาจะขุมตาสตันตาสุสูนาคติอาตโวะปาราเทวตาพระกคว่ตัวสันติเกอีมาคตังกับภะสิเกิดสิพุทธังสรนักตาเสนาเตคัมมิสันติอ่ปายาภูมิมีปายามานุสังทิหังเทวการยังปฏิปุระสันติติอาตโกะพระกบาลปิอา พิ่ข <Wyoming S 2> ูอมันเตศิยปุยนาพิคเวทัสสุจโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายพี่ขูสังฆาจจะยปิเตพิคเวอหิสุกติตัมัทารังอาหารตัวสัมมาสัมพุทาเตสัมปีวกอนตระเอตมะเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอหิสุงเยียทธปีมหังเอตระหิเยปิเตพิคเวอภิวิสันติอนาฆตัมัทารังอาหารตัวสัมมาสัมพุทาพุทธาเตสัมปีวกอนตระเอตรมะเยวะเทวตาสันนิปฏิตา ภาวิสัน,นติเสยยาถาปิมาเอตระญิยอจิกิตสามิพิกเวเทวกายานังนามอนิกิติอิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิพิกเวเทวกายานังนามนสสา,มา,น,น,ามนิตังสนะสะสาทุกังมนาสิกรโรถาพาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตพิกขุภควาตตปัตสุตสุงภควาตตุท้าหวจะ สิโลกาโมโนกัสามิยะธาภุมมาตาทัสิตาเยสิตาคิริคัขรังภิตตาตาสมะหิตาปุรุสีหาวาสลีนาลมหาสาพิสัมพุโนโอทัตตะมรัสสุทาวิปัสสนนามาวิลาพิญโยปัญจสติยะตะวันเนกปิโลวัฒเวตโตอามันติยะสัสสาสาวเกสาริยเตเทวกายะภิกันตาเตวิสารภิกโมเตจะอาตัมปังวัคบุงสุนวพตถุตาสัสสนางเตสัมัตุรังหงยาณังอวานุสานาทัศนางอาเปเกสตะมัตตคุงสหัสังอสะ อัทธสัตตุลุมสตังเอกสาสานังอมนุสานามัตถคุงอภิเเกนันตามัตถคุงที่สาสภาพุทธะอหงตัสจะสภาปัญญายาววักกิตรวานาจักุมาตโตอามันตายิสาสาสาวกเกสรเเตเทวกัยาอภิกันตาเตวิชาพัพพิโกเยวังกิติสามิกิรันยานุบุปโสสัตสหั สัตสหัสายาขาภุมมมากัปิลวัวาอิทธิปตะจุติมันตวรนาวันตัวสัสินุมาธาบาิกรมพิกุนังสมิติงะนังจะสหัสาหินมาวตายะขานันตวันิโนอิทธิมันตวจุติมันตวนาวันตัวสัสินุมาธาิกรมพิกุนังสิมิติงะนังสัตยาคิราติสหสายาขานันตวันิโนอิทธิมัตะจุติมัตวันาวันตัวสัตสินุมาธาบรราพิการมูพิขุนังสิมิติงวันนางอิเจเตโสหสัตสหัสายะขานันตวันิโนอิทธิมันตวชุ นโมทัตมณะพิฆมุพิฆนันสมิติงวะนังภูมิภะราชาหายโกเวปุลสันิเวสนังวิียรโยนังสัตตาสังหาสังยักขานังปายิโรภาสาสติภูมิภะราชาหายโกสปะคัสสมิติงวะนังปุริมัจติสังราชาทัตุระคโขปาษาสติคันธมังตะทิปติมหาราชัสสิโสบุตตปิตัสภาโวนะนาหามหาภราอิทิมันโตสุติมันโตวันละมันโตสัจจินุมทัตมณะพิฆมุพิฆนันสมิติงวะนังทักกินันจติสังราชาวิโตหงตประภาสติกุมธังอธิปติมหาราชาสัสสิโสบุต อิติมันโตชุติมันตวนามันตวัสนนมัทมาธมนาพิมงพกุณาสิมิตินังปัจฉิมันจติสังราชาวิรุปโขปัสสสตินาคานอธิปติมหาราชสัสสุปุตตปิตสสาภะโวนท่ามาหาอิติมัตชุติมันโตวันนามันตวัสินนมัทมาธมนาพิมงุณสิตินังอุตรันจติสังราชาเวโรตตาปสตินาคานอาิปติมหาราชัสัสสุปุตตปิตสสาภะหัวันทานนามาหัาราอิติมันโตชุติมันโตวันนามัน ปัจจิเมน่าวิรูปะขูุ่เวรอุตรังที่สองเตอจรเตใจมหาราชาสมันตาจุติสาทันฐานลัมมนาอัตังสงวนิกปิลวัฒเวได้สังมายามิโนทสาอากูปัญจานิกาสาทามายาปุเทนตุเวเทนตุวิปุจวิปุโตสหะฐันทนโกามาเสโทจักินนุบันทุนิมันทุจัปปนาโทโอปมันโยจัปเทวะสุโตจัปมาตาลิจิตตะสโนจัปคันทโพนโรชาชโนสโพอากูปัญโถจสะ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพะรูสุริวัจจะสาเอเตจันเจจาราชนนคันธ菩าอาชพิโมทัพนาพิฆม,มุพิกุนังสิม,มิติงวนางอาตาคุณาภาษานาคาเวสรา,าสาตันจกากรัฐสัตระอาคูาาาปายคัสายอาทิพิยาม,มุนาทัตระถาจาอาคูนาคายาสาสัสสนิโนเอราวบณนมหานาโคโสภคัสสิม,มิติงวนาง เยนะค่ราเชสหัสหัรันติที่พระทชาปกิีริสุตจักขูเวหาโยสาเตวะนัตตปตาจิตตุลาสุปนาอิเตตะสานังอภยันตานะค่ราชามหาสิสุปนาตัวเขวมคาสีพุทโธสนายิวะจานิอุปหยันตานาคาสุปนาสระนะมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราติตาพระตโรวาสวัตเตเตอิทิมัตัวยะสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวขาสาเวิปสิติสุจิติจะปหาราโตนัมโมจิสหัสสตจัปปาริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันนัยทวะ เสีนนางกางขอก็ทั้งมดไปก็มูสำวยโยทันนพระพันเตพีุ่่นาองจิติว่านางอาพจะเทวะป่ทวีจะเทโชวโยธาข้มงก็โดนนวังดนาเทวะ โมจะยศเสสาสามเมตตาโรุณากายิกาอกุเทวายสสิโนทัศเศรษกายาสภินานตวหนิโนอิทธิมันตุชุติมันตวนามันโตสสิโนธรรมนาภิกขโมพิขุนังสมิติงวะนังไวยนะทวุจเทวาสาลิจะกอสมาจะทุเวญมาจันทสุปนิสสาธิวาจันทามกุปรกิตาสุริยสุปนิสสาธิวาสุริยามกุปรกิตานาคตันิปรกิตาวาอากุมันทวะราหะกวาสุนังวาสโมเสธโวสกุปรักวะคะปุเรนทัธโวทัศเศรษกายาสภินานตวหนิโนอิทธิมันตุชุติมันตวนามันโต สิขาฤาษีจักรจัรโรชาจากรุมามุพันนิพาสิโนัตุนาธมาจากรอจุตาจากรอกาสุไรรุจิราอูอูวาสวั si no? ิโนทัศเกายาสเพนานตวันนิโนอิทธิมนตพจติมนตวันวันตวสัจติโนมโทัมนาพิกมุิกนัสิติวันังสมนามหาสมนามนุสัมนุสุตมิตาปุตสิกาอูอูมโนปุตสิกาอทาภูหยยเทวายจโลหิตวสิโนปาระคามหาปาระคาอูเทวายสสิโนทัศเกายาสเพนานตวันนิโนอิท นาอูเวขณาสาสหะโอตตาหาปามคขะอคูวิกขนาสถามัตตาราคามิสกาจายัสิโนท่นนยังอาคาปชนโยสิสาอภวิสติท้าสิทธะกายะสนาตตวันิโนอิทิมนตจุติมันตวันนามันตวสสิโนมนาิกรมินสิติมวนางเขมิยาสตายามกัตถกาจายัสสิโนสัมปิกาลมาเศธาเจตินามะอาจะอาสวานามาริโนอคูอัถคุปรนิมิตาท้าสิทธะกายะสเปนาตวันิโนอิทิมนตจุติมันตวานนามันโตวิสสินโน นามานาันวเยนะอัคันสุงเยจันเยสะทิสาสหาปะปวุฒิชาติมักขีลังโอฆาตติณน,นามาสวังทักเกตุกัรตรังนาคังจันทวัชิตาสิตังสุพมมาปรามาโตจะปุตตาอิตปุตตาอิติมาโตสหัสันนังกุมารโติโจสจะสรโสภคสิเมติงวนา,าสาสุพมโลกานังมหาพมพิถิตติอุปปันโนชุติมันโตเพื่อสมกากโยรสัสิโทสทเสตตาอิจาราอาคูปัญเจิกาวส,วตตสาวตติโนเตสัญจามัตโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจัดสเพิเกนเตสินเทวสภมเการสินะอภิการมิกปันจกกันหาสามันที่ย่งเอถาณะพันทะราเกีนาพันทมุโวสมัตาปวิวารีธมามุมิตาโกจินัอิิธรรมาสโนกันหาเสนัอเปสยิปาินาตมาจสต สาลมหาจัตสารังกตวนรณเพระวังยถาปวชโกมิโกท่านายันโตวสวิจโกตถาโสะปัจจฑาวติสังกุโตอสยัมรเสตันจตสพังอภิญญยาวะาวกกิตวรรณจักกุมาตโตอามันตะยิสถาสาวเสากเกสริรเตมารสินาอภิกันต,ตาเตวิสาพิกโว เตสาตัมปักมักรุงสุธาพุทธาศาสนาวิตรากินหิบประกนสังในสังลมันปิชยุงสเปวิธิตสังคามาพยาติตานยสสนโมทันติสาภูเตณิสาวกาเตชเนสุตาติบทส่วนจุลชัยยปกรณโมเมพุทธเตชะสารตนทยธรรมิกาเตสาปสิทธิปสีเทวานารายปารมีสุราสิทธิพมมาจอินทาจจจตุโลกาคัมภีรขขกาสมุทาภูตุคังคา จะสภมชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธราณีอุทติอุทติอนาทินาทีชัยยะชัยยะฆาคนละตนละนิสัยนิารสายเสนเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมพีราชสงพีนาเคทนาคีปีสาจัปปุตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคขีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะ กุละคันทกชยะชยะคัชชนคนรู้ตรงสุกะระผู้ชงศีหะพยาคธีปาชยะชยยะวรุณะมุขายาตาชิตาชิตะเสนารีปุณณะสุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยยะธรณีตะเลสธาสุชัยยาชยะชยยะธรณีสารตินสธาชยะชยยะมังคาราดัญญาภาวะเกชยะชยยะวรุณายักเขชยะชยยะราคาเสสุรผูุ้ชะเตชา ชยยะชัยยะพมเมินทัคนาชัยยะชยยะราชาที่ราชศาสตรชัยชยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชยยะอรหันต์ตาปเจกับพุทธทสาวังชัยยะชยยะมหิสุโรหะโรหะรินเทวาชัยยะชยยะพัมมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมาเรวิ อินโทจะเวนเตโยจกปุเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจกปาชุนหงกุมาโทาระทัตตรัทถกโอะอัฐารสาสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทยโยอ,อิสิน,นวะสาวกาสาภาชัยยะ ราโมภะวันตุเตชัยยะธรรมโมจสัสงโคจทะทสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชนะชัยยะโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชจนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปีพุทธศาสริมตอายังวารสัจาปาปีมตัวปราชยโยอ,อุโคสยมโพธิมันตินปมุทิตาชัยยะตถา พัมมาคนามาเหศินโนชัยโยปีพุทธศัสริย์มัโตอายังมรสาตตาปิมัโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปะโมทิตาชยตาธาอินทขนามาเหศินโนชัยโยปีพุทธศัสริย์มัโตอายังมรสาตตาปิมัโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปะโมทิตาชยตาธาเทวขนามาเหศินโนชัยโยปีพุทธศัสริย์มัโตอัด ย่ามารัตตจปะปิมตโตปราชโยโอโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตาตาสุปันนาฆนามหิสินโนชโยปีพุทธศักริยมตโตอย่ามารัตตจปะปิมตโตปราชโยโอโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตตาทันาคคฆนามหิสิโนชโยปีพุทธศักริยมตโตอย่ามารัตตจปะปิมตโตปราชโยโอโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตตาทักษะพัมฆนามหิสิโนชยันโตโพ ทิยามูเลศยานางนันทิวัตตโนงเอวังตะวังวิชายงหหิชายัสุชยะมังคะเลอปาราชิตะสังตะปันลังเกศีเสปะวิพวคะเรอภิเศเกสภะพุทธานังอัพปัตโตมะโมปโมทติสุนักขตังสุมังคาลังสุปะพาตังสุมุติตังสุขสุขโนสุโมหุโตจะสุยุทธังความ ธัมมะจาริสุปัทถกินังกายะกรรมังวาจากรรมังปัทถกินังปัทถกินังมโนกรรมังปวณินนทีเตปัทถกินาปัทถกินานิกตวนพภะละพันธถเเถปัทถกินีเอตัถเอัตถะ,ะ,ะละถาสุกิตาวิรุหาพุทธาสาสเสนีอโรคาสุกิตาโหธา,าสหะสเปหิยาติพิสุนันตุวพวก โพนโตโยเอเทวาอัศม e an ิงฐานีอาธิขตาทีชายุกาสตาหนตุสุกิตาหนตุสัพพธาราขันตุสัพพาสัจานาราขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสเพปูเรนตุมโนรถายุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวาราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถารหัง บทสวดธรรมนิยามาสุตังเอวเมีสุทังเอีังสมัยยังปะกวาสาวัตถิยังวิหารติเตะวะเนอนากับปิติปินทิกัสสารามีตระหุพระควาพิกุามันเตสีพิขาโวติพระ พระทันเตติเตพิคูพระกวาตโตปจจสุตสงฆพระกวาเอตถาโ pigs, าวจะอุปทาวาพิขเวตถาคตานางอนุปทาวาตถาคตานางทิตาวาสาธาตุธ bastards, รรมะที่ตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัตถาคตโตอภิสัมพุทติอภิสมเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสมณิตวาอจิกติเตเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวารติวิภะชาติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาพิคเวตถาคตานงอนุปทาวาตถาคตานางทิตา ทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเปสังคาราทุกขติตังตถาคตุอภิสมพุทธิอภิสเณติอภิสมพุทธิตาวาอภิสมเมตตาวอจิกติเทเสติปัญญ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาติวิภะชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังทิตาวาสาทาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมะอนัตตาติตั้งตถาคโตอภิสัมพุทธิอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวะอภิสัมเมตวะอจิกติเทเสติปัญจปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาติวิภะชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมะอนัตตาติ อิทัมโมโวจักภะคะวาอัตตมนาตเตพิขูภะคะวาตัวบาศิตังอภินันทุนติบทสวดพระเตกาตตาคาถาอตีตังนาวะขมยยะนปฏิกังเถอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพองถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาติตามอหินา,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 นาตังอปัตตอณาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุนันนโยธรรมตัดตัดวิปัสสติอสังนิรังอสังกุป,ปังตังวิธานุ มะนุโรหายผู้ใดเห็นทำอังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นจะแจ้งไม่งอนเงี้ยนคอนเพนเขาควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อเจวะกิจ,จะมาตามปโกชัญามรดนางสุเวความเพียนเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายในวันพุ้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาอินโนสังคารันเตนะมหาเสนวัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนกับต่อมาจุราชผู้มีเสนาเยอะมากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาเปิงอัมรัตตะมาตันติตังตังเวพะเทกะตโต พัทเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดคันทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวสังเวคปปจจเวคณะสัพเพสังคาราอานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดต่างสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดต้างสิ้นมันเป็นทุกขโงยากเพราะเกิดขึ้นแล้ว แกเจ็บตายไปสัพเพตมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายตั้งบนทั้งที่เปสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตตามชีวิตของไม่ยั่งยืนทุวังวัฒนธรรมความตายเป็นของยั่งยืนว่าสังมายามาที่ตัพังอัน เราจะพึงตายเป็นแท้มาราณะปาริโยสานเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทีย่ยงมาราระนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเทีย่ยงว่าตาควนที่สังเวชอะยังไกยโยอะจีรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอะเปตว,วิญญ,ญาณโคน,นประสศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอะที่เศษสติจากนอนทับปะทวิซึ่งแผ่นดิน กะลิงกะรังอีวะปัดุดนงว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัถทงหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาว่าตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอะอุปทาวะยะรำมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชีตวานิรุตทันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสะโมสุโขความเข้าไปสมบุนระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสาเปสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายต้องปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมะริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย เทวหังมาริสามิเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทิเมเอะสังสสโย,ยวความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเล,เลยบทสวดแม่ตายยังกินจิยังกินจิกุสลังกำมังสัพเพหิพระเตหิกะตังปุณังปุณยังโนมะอนุโมทันตุสุนันตุ โพนตโตเยเทวาอสตมิงฐานีอาทิคตาติคายุกาสัทังหอนตุสุกิตาหอนตุทุกขาปมุงจันตุมาตาปิตาสุกิตาหอนตุทุกขาปมุงจันตุสเพยาติกาสุกิตาหอนตุทุกขาปมุงจันตุสเพยยอาติกาสุกิตาหอนตุ สัทุกขาปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสพ ah <oon> ัพเพเบตาสกิตาหอนตุทุขาปะมุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัฏฐายัสุกิตาหอนตุทุขาปะมุนจันตุสัพเพนัาคตาสุกิตาหอนตุทุขาปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหอนตุทุขาปะมุนจันตุสัพเพสามาตินังสัมมิตจันตุบูตรวสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิสตโตอัคันติมายะอิติปะคะวานโมพุทธิสตโตอัคันติมายะอิติปะคะวานโมพุทธิสตโตอัคันติมายะอิติปะคะวา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีภูเผขเรพุทธิเรเรตหิงตหินตาธรรมธาเดนะพระวันตุโคชิตาสจติงกโรนเตถาวิหารามันเรเทรามชมัชนาวก,กาจักพิขโวสารามิกาทานะปฏิอุปสกา้ามาจาเทสานิขามาจาอิสราศัพ ปานาภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจจะอันทัศสำภาวาสังเสทิชาตาอัตโวปปาติกานิยานิการธรรมะรังกวจิตเตเตสัพเพปิตุกัสตะกอรตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรมโมธรรมมัทธาจาบุคาราสังโฆหัตุสมะโควะอัตไายะจะหิตายะจะอเมรักรักขตุสธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทเตสัพ ปสัสนนนางตูสเพปิปานิโนพุทธะศาสนาสัมมาทารังปะเวชตโตกาเลเทวปะวัสสตุมุติภาวายะสัตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัดระชังมิจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธรรมเมนาราชานประชังรักขันตุสัพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตจันทุกขาพยาปตจชนิพยาสกปตจันิโสกาโหตุสเพปีปานิโนเอตาวตาอามิสัมปะธัมปุญญสัมปะังสเพเทวานโมทันตุสภะสัมปติสิทยาทานังทัตันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพทาภาวนาพิรตตาโหตุฆจชนตุเทวตาฆตาสุมังคาคาถาโหตุสัพังสมังฆารักขันตุสพะเทวตาสพะุทธานุภาเวนโสติโหตุนิรันตรงโหตุสพังสมังฆารักขันตุสพะเทวตาสพพธรรมานุภาเวนโสติโหตุนิรันตรง โอตุสพังสุมารังรักขันตุนสพเทวตาสพสัคา,านุามวน่โสทีขอตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภรัพตาปจิกนาจเรงพระนาันตานจติเจนรักมณิสัพโสสเพเพพุทธาภรัพตาปจิกนาจเรีงพะนตานจติเนรักมติสัพโสสัพเพพุทธารัพตาปจิกนาจงพะนตานจติเนรักมติสัพโสสัพเพพุทธารัตาปจิกนาจงพะนตานจติเนรักมณิสัพโสสัพเพพุทธารัตาปจิก สํับู กุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยะพระพุทธมนี้ข้าพเจ้าขอน้ำแก้วอุทิศวายเป็นพร,ราชกุศลสแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสรีกิจพระบรมราชินาธิพระบรมราชนารรราชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสูส่สวรรคาา์ารยขออนิสงส์แห่งบุญกสศลนี้จงเป็นสัพพะสติมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่วข้าพปลอดภัยจากทุกศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสาม,มาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคัมสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดารงอยู่ในความดีงามต,ตลอดกาลละนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกนนุศลนี้บวชศีลประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลงทั้งปวงที่สาสิงอมูลเลทได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยคุณานุภาพเทวานุภาพและฤิธานุภาพอันศักด ทันเถ